วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ AFK ในโหมด Boss Rush มันจะใช้วิธีไหนบ้างและทำยังไงเชิญรับชมครับผม ก็ตัดมานะครับเราจะต้องการโปรแกรมตัวนี้นะครับ หรือว่าโปรแกรมที่ชื่อว่า Mumu Player นะเป็นโปรแกรมจำลองมือถือนะครับที่ทำให้เราเล่นเกมในมือถือได้นะครับ ก็ถ้าผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็พอเข้าลิงก์มาแล้วนะครับให้มากดตรง download for Windows ตรงนี้นะครับ อ่าผมจะอธิบายทีละขั้นตอนเลยนะครับนี่มันจะขึ้นให้เราโหลดนะครับ ก็ให้เรากดเปิดแล้วก็กดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ติดตั้งนะเพราะว่าผมติดตั้งไปแล้ว แล้วก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพราะว่าบางเวอร์ชันมันจะไม่สามารถเปิด Roblox ได้นะครับผมก็ให้เราปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มาอยู่หน้าของ Mumu Player นะครับ ตอนเราโหลดมานะมันจะโล่งๆนะครับ ให้เราล็อกอินใน Play Store กันนะครับ ให้ล็อกอิน Google ของเรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราโหลดเป็น Roblox แล้วก็ auto click อันนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เป็นอันนี้ ให้เราเข้า auto click ไปก่อนนะครับ อ่ะพอเราเข้ามาแล้วเห็นไหม มันจะมีปุ่มนะครับให้กดอันด้านล่างนะครับเป็น multi target mode อันนี้ กดเปิดไป ตอนผู้ชมใช้แรกๆมันจะมีปุ่มให้กดขออนุญาตนะครับ ก็ให้อนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ ก็พอเราเปิดนี้เสร็จก็สามารถเข้า Roblox ได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าของ Mumu ก็ผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะครับ ใช้ Vulkan แนะนำให้ใช้เป็น DirectX นะครับ เพราะว่า Vulkan เนี่ยมันจะมีโอกาสหลุดบ่อยนะครับ เวลาผม AFK นี่ผมลองมาแล้ว ก็อันนี้พวกแรมพวกอันนี้ก็สามารถตั้งให้มันใช้น้อยๆนะครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าต่ำกว่าสองนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดได้ง่ายนะครับ ผมใช้เป็นสี่นะครับ ถึงว่ามันจะเปลืองทรัพยากรหน่อย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้การ์ดจอทำงานเบาๆ ก็ให้เลือกอันที่สามนะครับ เป็น Less Resource Use อันนี้ แต่ถ้าคุณต้องการอยากลื่นๆก็ตรงกลางนะครับ แต่ผมปรับไว้ให้มันปรับอัตโนมัตินะครับ เวลาเราไม่ได้อยู่หน้าจอมันก็จะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กอันนี้นะครับ ให้มันใช้การ์ดจอแยก ไม่งั้นมันจะทำงานช้ามากๆ แล้วก็อันนี้นะครับอ่า resolution อันนี้เป็นความชัดภาพนะครับ ก็แนะนำให้ปรับต่ำสุดนะครับ เพราะว่ามันจะกินภาระเครื่องเราน้อยลงนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ปรับตามที่ผมพูดไปตะกี้ได้เลยนะครับ ก็พอเราเข้ามาก็เข้า map Anime Ranger X ไปเลยนะครับ ก็จะตัดภาพไปตอนโหลดอะไรอย่างที่เราโหลดเสร็จแล้วก็ให้เรามุ่งหน้าไปตรง play ใช่ไหมถ้าอ๋อไม่ใช่ลืมลืมลืมเรามา AFK Boss Rush ก็มาตรง Boss Rush แล้วก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ กด play เข้าไปได้เลย ก็เดี๋ยวเราผมจะสอนข้างในนะครับ มาหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ให้ปิด auto play ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกแล้วก็ตั้งปุ่มนะครับ ตั้งผมตามผมเลยนะ ปุ่มเลขหนึ่งไว้ตรงเลือกทางเดินนะครับ ปุ่มสองก็มาไว้ตรงตัวละครของเรานะครับ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้สี่แล้วก็ห้านะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นหกอันนี้ก็เจ็ดนะครับ ส่วนตัวละครก็ใช้แนะนำตัวละครอะไรก็ได้นะครับ ก็ใช้ตัวละครของคลิปที่แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็สามารถใช้ผ่านได้เหมือนกัน แต่มันจะใช้เวลานานหน่อย แล้วก็ให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับ กดคูณสองมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีคูณสามก็จะไวกว่านี้นะครับ แล้วก็เวลาเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมให้เรากดปุ่มนี้ได้เลย มันก็จะทำการ ก็มันจะทำการเปลี่ยนเส้นทางเองแล้วก็วางตัวละครเองนะครับ อันนี้วิธีนี้ก็จะมีโอกาสชนะมากกว่าเปิด auto play แล้วก็คลิกตรงนั้นเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันจะสับตัวละครไม่ทันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้มันมีประโยชน์แล้วกัน ไม่รู้ว่าคลิปมันจะนานเกินไปหรือเปล่านะ ก็ถ้า มันสั้นไปหน่อยเดี๋ยวผมก็พูดไปเรื่อยเอา ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ bye bye คนดูทุกคนครับ bye bye ครับฟู่ แล้วมึงยังไม่ไปกันเลยเหรอ bye bye